นมหนูมันจะแฟบ
เดี๋ยวเรื่อง
เฮ้ยหนูยิ่ง
โอ้ใครมาเปลี่ยนกะวิมาแต่มันเกี้ยงเนาะ ก็อยู่จึงโดด
ป่ามันตอม
เองหนูตัวเอง เออพวกนี้ก็มาเดินหำรอยตรงนี้แหละ น้ำเยี่ยวหยดใส่หัวตึ้งตึ้งตึ้งอย่างนี้แหละ
แม่
เต็มมันเนาะ
มันจะมาเป็นไง
ซิวอ้าวตัวนี้ไหม ซิวอ้าวไหม
สิวอ้าว ตัวใหญ่เว้ยปลากายไม่ได้ดูเลย
ปลากายโป๊ะแน่นอนเลยเนี่ย
เห็นไหมเมื่อกี้
มันเมาเหรอ
พอโป๊ะนอนนอนเลย
เรียกกันเลย
เอ้า โย
นิ่งนิ่งถ่ายรูปด้วยนิ่งเดี๋ยวเดี๋ยว
นะ
ถ่ายให้เขาด้วย
รับรอง อยู่ชั่วลูกชั่วล้านแหละ
ไปแล้วเดี๋ยว
จับไม่ได้ไป
นี่มาถ่ายคนเมื่อยตรงนี้คนเดียวนี่ หาแทงนี่คนเดียว
ไปแล้วนิ่งถ่ายรูปด้วย
นิ่งถ่ายเห็นปลายไหม
นิ่งถ่ายรูปด้วย ไปแล้ว
ไป
ได้แล้ว
เฮ้ยไม่ได้จับไม่ได้จับ ไปแล้ว
มูเนี่ยมุยเตอร์แต่ไกลมาจุลเองมัน
ตัว
อ้น แต่ไกลโดดมาจุลบางเราเองมือ
ปล่อยตัวปล่อยตัวโอ้ตัวน้อง
รถ
ได้โอ้ตัวน้องเอง
มาตัวหน้าบ้านน้องนู่นจะเกิดนู่นตัวเอง
อีกตัวละนิ่งอีกตัวละ
ไหนไหน
รังน้
ไหนควานมาควานมาดูดิ
อ่ะ
ไม่ได้ ไม่ได้
เดิมจนตามจือปนปนเดินไม่ใช่ ผมโซ่ที่จะ ได้ยัง
แต่นี่กูละ
ตะไทยตะไทยนะใหญ่จน
เขาก็ขัดมัน
ปกติจริงไงรู้ได้สอบจริงตามนะผมโซ่ที่จะตาม จริงไงจริงไงเลย ได้ ได้ บาโอเวเตจับเละเละเละเอาเจงกับบังนะเอาเนยอย่าเนย
เนย
เออ ที่มันจับเล่นจับเล่น
โอ้ยงูเลยเนาะเนาะ ดอลดอลเคมเนาะ
นี่นะตัวนี้ดูโจ๊กมวยได้วัดใช่ไหม
มือจะดุตีเจียงหน่อย มือแต่แตรซ้อน
เอ๊ะไปบ้านให้เอ๊ะมุยเอง
เริ่มเนี่ยจะน่าจ่อ
เคยเพียนกระงู
ภาษาซิกมาเออเขาเรียกปากกาไหมบ่
โอ้ดูมันเมาออกมา
กา
รุดบอกว่ามุย
เลย
โปด
ตัวจะเพี้ยวเหรอ
จะรู้จะโมจะได้
ไงยึดไตรตัวของมัน
นู่นนู่นไงตัวใหญ่นู่น
หนูลงนะ
นี่
จังไตรตัวของมัน นี่ไปมาฝั่งนี้มา นี่
แล้วท่าน
ไปมาฝั่งนี้
ก็เลย
ได้ดู ตามไปตรงนู้น
แล้วท่าน
ดูเต้
เดินเดินดอกบ้าน
ปิงจื้อนี่ครับเลย
เพี้ยนใช้นี่เหรอ เนื้อเนื้อเนื้อ
ชีวิตมันได้มือปีเจียง
เออ
ตัวใหญ่
ไตรตุกโน่นนี่
ละ
นี่เอาสายอันนี้หนึ่งสองสาม
นี่เลย ก็คือ
ช่วยผมมันไปกี่ใบนี่
ถ่ายพอแล้ว
จ้อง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 
เอาในนี้ใหม่ก็ได้ในนี้ เออ
ไหน เอามาดูดิ
เอาเอาถ่ายเอา เดี๋ยว
ตีไป
ได้เนอะ
เลยมายกยกยกไปมา
เดี๋ยวก่อนนะ
ได้เนอะ อย่างนี้
ทำ
ลูกอาบอลเกมมันจะโดนแต่เนอะลูกจอบ
ตอนนี้จะไปจับมันจับเงี้ยเลย
นี่
เออนี่
เอานะนี่
จับมันปัน
ตอนนี้เนาะ
จับ เงี้ย
เอาในถุง
เลย
มาเร่ง
ก็เลย
มีผลงานแต่ตัวเองเนาะไอ้นี่นูเตรคือตัวเองนี่ บาป
เอ้า ว่ามีผลงานแต่คนเดียวนั่นเอง
เออไม่มีรูปเขาเลยเนาะ
ตั้งแต่รุดตัวมันเด้ ไรจะนอนมัน
ได้เลย
เด็กไงเด็กไง
โอ้โหใครโอ้โหไม่ที่เขา ไม่ที่กันเนาะโอ้ยมันคง
เลยไม่ถูกใจใจตัวนี้
น่าจะคุณมัน
เออนี่
เก็บขึ้นมาดิ เขา
เริ่มเลย
เทิบกระดาษ ปวดไทย ง่ายเนาะ
งานนี้เรา
เพราะ
ปลาอะไร
ปลาชะโด
อาบอลดเทอมมีไหม
ไหน รุด
ได้ไหม
โชว์ตัวโชว์ตัวหน่อยโชว์ตัวหน่อย
โชว์ตัวโชว์ตัวหน่อย
ตะเพียนอีกนี่ฝั่งนี้
โอ้โห
เอาไกลขึ้นไอ้ไอ้ปองอะไร
นี่
ไอ้ศพปืนน่ะลูก
เอาบัวไกลขึ้นมาเลย เดี๋ยวหนูลง
ประมาณแปด
ตัว
มาอีกตัว เอาออกไปหน่อย
ไอ้ศพปืนน่ะ
ไหนอะ ตัวใหญ่มาก
เอาตีจึงให้เราไป ตีให้เรา
มันเลย
เตี้ยมาข้าง
มันเอาไปบุญเลยก็รุ่นเลย
เออ
กลายเป็นตัวมัน
นี่ไกลตรงนี้
กอกอยใส่เวสงอลาบเลย
กินหัวที่
ลวก
ลวกใจใจนะลวกที่
เออมันเยโคเนาะมันโคตรโลดเนาะ
ขอโทษคือกับน้องครับ
รุ่น
ปล่อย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 
เออนี่เป็นมวย รุดเลยกันเนี่ย ขนาด
ปล่อยปีนปล่อยปีน
จึงเล่นจึงเล่นจึงเล่น
จึงมันจึงเลงนะ นี่มันได้มันลัง
จะตุ้งแร่ยิงอยู่
บ่บ่พบ
เลยมันจะสลายมันนะ
กำลังขึ้นมาแล้ว
เชื่อมันล้อนะเออเตะไปจูบนะ
เอาไม่จนได้ ก็มาดิครับ
วัดกันว่าตัวไหนจะใหญ่กว่า
มันใหญ่กว่า
ตัวนี้ใหญ่กว่าหรือเล็กกว่า
เทียนมันจะกระโดดโดดออกสองสามตัวมัน
เนาะ รุดจับสองตัวโชว์หน่อยสองตัว
มันจับไม่ได้เดี๋ยวพี่มันจับเมือกไม่ได้
หนักนะ
หนักพี่ตัวนี้
ประมาณตัวกี่โลนะ
อันนี้น่าจะประมาณสามโลสี่โล
แจม
โอ้หนักชิบหาย จะมีชนเอง
คมอยู่อ่ะคม
ตรงนี้เหรอ
อืม
แกใส่ถุงปุ๋ย เพียนใหญ่ร้อยนั้นเลย ร้านหาได้หายาก
หิวข้าวแล้ว
กูจะมูลอยเอ้ยบุกเรื่องงูนี่คือต้นละ
โคตรเหรอ ต้องเลือกต้องโคน
นี่เครื่องไว้
นี่บึ้งน้อย
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้เจ๊ให้กระทู
เออ
ไปกินได้
ขอให้
ได้จุดโทษเพิ่ม
โอ้ยเดี๋ยวนี้ทำทีวี
ยังไปไกลดูตีมวยตี
อยู่กรม
ได้มากลูเลยเนี่ย เลยทม
เก็บดังเก็บดัง
นี่อยู่ลูกส้ม
อยู่กรม
แกะดูตาแกะดู
ต่อไฟไหม
ก่อนเนาะ
กินเลย
ก่อไฟก่อไฟ
นี่ก่อไม่เป็น
นี่ปลาครับปลา
ปลาทู
อ่า
เออเนี่ยเต็มเครื่องมาอย่างดีเลยอ่ะเอาต้มอ่ะ
ต้มอ่ะเนาะเจียวก็ไม่
ต้ม
ก่อไฟก่อนไป
เอาต้มก่อนวะ
โอ้นี่
ก่อไม่เป็น ไม่ไม่ก่อตรงที่มันร่มๆหน่อยอะ
โอ้แต่เพียน
รัสช่วยซี่ตนอนี่
เอ
อีกาแน่นอนเลย
นี่
เอเลยนะ
นี่นี่นี่ ดูนี่
โอ้มาง
ามงาม
งามงามสุดยอดเลยนี่เงยนี่สุดยอดเลย
เอาให้เข้ากล้องเลยตา
หมูหนู
เข้ากล้อง
จะได้จะไทยจะได้เป็นคนดังอะ
นี่ตัวเล็กนี่
กินบ่
ไทย
มากินได้บ่
ไทยบ้านอยู่ไป เกรงมั้ย เลย
เด้
เกรง นี่แดะ
นี่
เนี่ยนี่ตัวใหญ่สุดเลยเนี่ย
ยาวเลย
ปลาเนี่ย
ยะแต่มือมันกินไปโยกนี่ เจียวตัวยะเลย
ถึงกรานเด็ก
เฮ้ยพอไร
บ่ให้เราทางก็ได้เนาะ
อันนี้คือไอ้ที่รถยมเพชรตัวอะไร
ที่เราเที่ยวแล้ว
โอ้กรานเด็ก
ตรัวกาปรุมวยหาวิ่ง มูน
ฮะ
อะไร
โหนเลย
มีสวรรค์ไม่ได้ขนาดนี้แบบนี้
ไม่ได้หรอ
หมดหมด
เดี๋ยวก็วานด้วยกระเสือมานี่เนาะ
ที่ผมข้องใจปลานี่ปลาอะไร นี่แหละที่สามแถวอะไร
โอ้ที่พูดนั่นนะนี่ตัวอร่อยตัวดีเลยเนี่ย
อร่อย ต้ม
นี่ตัวดีเลย
ผมก็อุตส่าห์ให้เขาคอมเมนต์มานะไม่รู้เขาคือปลาอะไร
เรื่องปลาลืม
นี่มาช่วยเก็บปลาลูกปะเดี๋ยวปลามันจะเสียหมดแล้ว
เออจำเย็นเนี่ย
เอาปลาอะไรเข้าก็ได้ใช่ไหม
นี่ได้ได้เอามาไหม
ไม่ชอบมู
มาปลานี่
มาวันที่
เรื่องมาเล่นอยู่
บัตรไม่ดำ
ตื้อเนี่ย
นะเป็นไง
เนี่ยกระจอกตีกัน
ทางลือน้องฟัง
แต่นี่กระจอกเมียนช่วงแตร
เอ้ ประโยชน์ตัวเฮ้ย
เคยเลย เคยตรุนใหญ่เลย ตรุนใหญ่ละปลาปรามกับปลาปาม เคยดิ
ไปแกะกันเด้อ
ตัวใหญ่น้อง
โอ้นี่ปลาอะไรนี่
นั่นครับหักแล้วครับพี่น้อง
ใหญ่ซีมใหญ่เคยนี่ใหญ่จุบา
ใส่งานมันก็หักตัว
ป่าป่า
โอ้โหนี่ปลา
ปลา
ปลาปลากับปลาโอ้
ใหญ่
คนเลี้ยง
เอ้า
สดับตัววินเต้าจี ปลาคือปลาตัวไหนมาป่าป่าหนูหนูเอง
มีป่า
ป่าก็นูปรีตัว
ดบ
ดบตัว
แมวมี
นู่นู่นู่ดีโอ้ยไปวิโอบเนาะเฮ้ย ได้กมู
ก็สืบได้ละ
ได้กมูเลยเนี่ย
ได้เปิด
อันนี้คนที่โอ้ย
นี่ได้เปิด
ไม่มีดอ่ะ
เตียนี่ซาซิมข้างใต้ใต้ตัวนี้โนแต่ใหญ่ตัวนี้ พี่แต่อันนี้จูไงนี่ก่อนตรงนี้
นะกรอ
อ๋อ
ไม่ซาซิม
ซาซิมปลากร
น่าน้ำไม่โนแต่พลิก ตีเข้าใต้สเป
น้ำเพชรย่างปลายังไง
น้องเพชรเลย
เวียนเลี้ยว
ย่างปลาไงปลาอยู่กับดิน
พลิกอ่ะ
ไม้ใหม่อยู่เนี่ย
เออ โอ้ให้ปลาไปสวยๆจน
นี่ใช่ไหมพี่หนิง
นั่นแหละทำไมตัวนี้ไซส์ใหญ่จัง ไซส์ใหญ่
ไม่ใหญ่เลยนะ
อืม
ยังมันอยู่มาหลายปี อ๋อ แต่กร
ไปอะไรแต่กรวีต้องปอดยางมาด้วย
โอ้เด้อคือมันได้เยอะที่ดูความเนี้ย คือมันนำที่ความ
ไอ้ใครจับเรื่องตัวละมดตัวเอง เอาเรื่องทอเมียน ที่ห้อยมันข้างบองข้างบองเลสนะเอ๊ะ นี่มันจู้ดิ
รูปออบแล้วมัน ออบที่ออบที่
เพลงต้องใครจะต้องเพลงวีเรื่อย
บ้านเอาโน่นกูมือโอ๊ตเตี้ยเนาะตลีมาดองก็บะเพชรโอ้ยมันช่วงกลางจมูก บทเรียนเลยไปโอกรมเลย
เอาเอาไปย่างเอาไปเผาเลยเร็ว
เธอเวียมันโนยังเกียงได้เอาไปคุยตันไตซันไปเธอเวียค่ะ
เอานี่เอาไปเผากินเลย
เลย
สกายบ้างลูกสกายปัดเยี่ยเลยจะไปเนี่ย
เนี่ยแปรมันรับรามเมียนรายเจอตรวจละเนี่ยยนลุงตะดะ
ตรา
นี่อาเดิมโปรเดี๋ยวโดนลิ้นแต่วิเรียเฮ้ย บุ๊บบุ๊บบุ๊บ คนตัวตู้ ไอ้ซอทำไม ไอ้โปร เนี่ยประมาณนี้
อยู่หมดเอ้ย
นี่อาเดิมโปรคง
คง ก็หนูหอยตรงอยู่หมดเอ้ยเงี้ยกระไรกี่ตัวนู้น
เงี้ยเกี้ยว
เอออยู่หอย เอาจงสนายมูนะฮะ
อยู่
ก็มันตมือราอยู่ซุ่มดักนาโล
เฮ้ย พอด
เงี้ย
บอลเนี่ยบอลในโยงนอนนะ
น้ำมันก็เลิกกันเอง มาเลยนี่ โอ้ยน้อยไปกันเลย อ๋อขนุย
นะตัว
โอ้ยกินจะอัง
อ๋อหนึ่งตั้งโอ้ด่างเลย
ละอังมึง
ด่างก็บันหก
ข้อมขัด
โอ้นั่งหำรอดเลยกู
อย่าทายกระโดดตะไทยเด้อ
เชื่อเราก็ได้อังก็
ก็โอนเร็วไลเมนออยตะโยตะไรออยตะโยริยูมันตะโยมุมบ้าน
แบบเตรียมมามันมันเพชรหมดเลย
อย่าเอากระโดดตะโยเน
มีแหละนิด
ปลาขี้แยง
อย่าทายกระโดดตะโยนะ
เซ็นเซอร์ไว้อยู่
เพาะเลย
เซนเซอร์อยู่
เอาไปซิวเอา
ดะตรงไอ้ดะตรงโพะ นึกชู้เฮ้ยนะเออเนาะดะตรงโพะเนาะ
จูเองเนี่ยจีเขาเอง
ตู้เวียนก็ยอมรับได้อยู่
แค่เป็นปอดลื่นเลย
ย่าจำปอดเลย เดี๋ยวพกเดี๋ยวมา
พกมาดูตะกี้
เออเดี๋ยวมา
มันนึรือดะโตน้องมันนึบเนี่ยมันรือดะปะแกจ้าเราชเนียงสืบ
เดี๋ยวสมะ ไอ้บ้านชวามูลเลยประรำ
นี่จะว่าหมูโยละอ้อนี่
เลี้ยงกัน
ปลาซิวปลาซิว นี่ครับ ปลาซิวนะครับ
เก็บเก็บไว้ด้วยปลาซิวอ้าวนะเก็บไว้ด้วย
โอ้ยกับมันติยู
เออเก็บพอ
อืม มีแต่ปลาซิวเลยครับ
เก็บไปตีด
បាទភពเริ่มมีปลาឬទៅណោឬតាបានស្រួលเลยเนาะ
งอราตุตรัมนานะมาบอนดบเนี่ยล้ออะไร
ปลาซิวเนี่ยนั่นเอง
นี่ปลาซิวอ่าว
ปลาซิว
ก็ตั้งแค่โมนู้
ปลาซิวเยอะเลยโอ้โหนี่นี่นี่
อืม ซิวอ้าวมันตัวใหญ่เนาะปลาซิวห้วยเนาะ
อุดมสมบูรณ์ครับ
รวม
เนี่ยปลาซิวครับ
ว้าว ว้าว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 
รือไตรนะละสวยจ้ะ
โอ้ปลาซิวเนี่ย ไว้ทำไม
ดำมาจะกลายมุ้ย
ฮะ
จะกลายมุ้ยโง่
ยามนึกมุลนเลยเออล่าโอ้ยไปใหญ่ทาไหม
นะ
นึกลนเนาะ
ไหนดูดิอุ้ยตัวเล็กหนูได้อะไรเนี่ย
ว้าว
เว้ยนึกดะกอลอยู่โต๊ะ
ยิ้มก่อนยิ้มก่อน
ยิ้มดิยิ้มสวยดิ
ยิ้ม
เฮ้ยอนุดารมก็นี่โนตราเว้ย
นั่นเอง
ไป
ได้ช้างเลย
ยกยก มอติด
รถเยอะเลยรถรถไป
ขัดไรสงสัย
คลิปนี้ไม่มีพี่สืบเลยพี่สืบโชว์ตัวหน่อย
ไหน ไม่มีตัวให้โชว์แล้ว
เด้งกินดิ บองบานตะพอง
หมดตัวโชว์แล้ว
ไม่ไปกินข้าวก่อน
เองก็ทายไปฝั่งอื่นก่อนวะ
ผมไม่ตัดคลิป
ฮะ
คลิปธรรมชาติผมไม่ตัด
เออเองก็ทายไปฝั่งอื่นพี่ว่าจะเอาตัวใหญ่มาไว้ตรงนี้เนาะ
ตายกยกให้ดูหน่อย
โชว์ตัวสักหน่อย
โชว์ตัวให้ดูหน่อยเผื่อน้าแบงค์แกได้เห็น
ฮัลโหล นะ
กอบเดี๋ยวบอก
สุดยอดเลย
เอาละ
มือจาแนบเพลงทางมือ
ใบไงได้บ่ไทย
ไม่ใหญ่ ปีรือทาน
หลวงพ่อไหนแม่ไปไหน
มินตะปะเกะ
เกมคือเกะ
ไว้ไว้เลย
ตี
จะทำอะไรเนี่ยน้องเพชร
ไว้พ่อ
โอ้ย
นี่หอย
ในเรือมือเรือกินเลย
ยุ่มนอกหน่อย
พรุ่งนี้ติดนองเลยเนี่ยนองเฮ้ยนองติด
พรุ่งนี้ถ้าน้องชบชบเจริญง่ายเออทางชบเราปัดพลูดเราปัดพลูด
จึงละเดินมันรู้เลย
พรุ่งนี้ถ่ายคลิปเรื่องสงกรานต์เลยนะหน้าบ้าน
เออนี่ฮะบ้านแต่ไกลนี่ย้อยแม่ไอ้
ไอ้พี่โยโชว์ตัวหน่อยดิโชว์ปลาหน่อยตัว
จะนำเมนแต่ไกลนี่
ไม่กลับมา
ซิวอ้าว
นี่ให้แต่เคยกินตุยปี
อ่ะนะตัวโชว์โชว์หน่อยโชว์หน่อยตัวหน่อย
ปลาซิว
เออตุงอ
ตัวนี้มันกี่โล
สามสี่โลสามสี่โลเลย
สี่โลอยู่บ่
นี่เจอแห่แห่เอามาอยู่ลงนี่
ไม่อยู่หรอกแหขาดหมด
ลูกหมดเลยนี่
เจอแหทีไม่มีทะลุ
มีแต่ขาด
ดังควัก
ปลาซิวครับ
โลปลาซิวอ้าว
น่าจึงละเว้ยมันไปกี่ใบนี้เอาไปมากเม็ด
นั่งไรจะเจงเสนอ
ดังนี้
เดี๋ยวนี่นั่ง
มานี่มาเก็บไก่อมดิดมามานี่เร็วนี่นี่จะให้เก็บมาตรงนี้มานี่เร็วมาเร็วนี่อ่ะเห็นนักเรียนหมดเลยนี่เอาไปเรื่อย
ไตรวางมืออย่างคน
มาเร็วนี่
อืมเอาไหม
นี่ไงตรงนี้มามานี่นี่
ปักปักเป้า
มันดูเสือสระความรู้มันดูมันเครื่องมัน
โอ้ยฉันลืมฉันอยากได้มาเลยฉันจะเอาไปปล่อยพระ
งานมันงานโดนเครื่องตัวอะไร
พอเมียนโกนว่าไตรฉลุย
បើទូថោធ្វើអីតែខុសស៊ូតចឹងថាអីតែធ្វើខុស
เอ๊ะถ้าเวียโกนอย่างนาโกนนกตื้อโฮเตอ
โอ้บ้านบ้านตะกี้คลองวิ่งมารอบเอ้ยซุนดีซุนมาดซุนยุตรคลองรอที่โหเจริญเจริญกินไตรฉลุยมากเลย
สู้กินปรุงเครื่องอ่ะเราตรงกรองราเคยอยู่เนาะ
เยอะหรือไตรตัวให้นี่
นู่นเนาะเรียบร้อย
เอ้หรือไตรโง่นะเออชับเออเออเมื่อเฮ้ยตู
เออ มือต้องจอมูตู้หลัง
เออกูเตรียมคาราไมตัวเฮ้ย
ไหวไหว
เย็นใช้สวยๆอยู่
เอาลงไปเทได้เทตรงนั้นเทตรงนั้นน่ะนั่นน่ะเทตรงนั้นเลย
นี่นะ
เทเลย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 
เท
เทเลยเทเลย
เย็นใช้โล
เออนั่นแหละ
โอ้ปูระบาดครับถ้าปูเฮ้ยจึง
โอ้นี่ปลาอะไรปลาลาดนี่
ไม่ปลากระทิงพี่
ปลากระทิง
พี่ไม่รู้จักปลากระทิงเหรอ
ปลากระทิงนี่เขาเรียกปลาลาด
เนี่ยเราเรียกปลาหลาแต่
บ้านผมเรียกปลากระทิง
อ๋อเหรอตัวมันยังไง
ที่เพียนใจสวยๆสมไหม
ลิงทง
ปลา
ธรรมดาที่โซอยู่
นี่ไตรโอ้ยตัวนี่
อันนี้อันนี้ไม่ใช่ปลากานะปลากาดำกว่านี้
ไม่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 ใช่ อันนี้ไม่ใช่เลย
ปลาโล
สโรสเองเขาไตรโลปลานกเขา
เหรอ
ลุยเขา
เออ
เออก็ไตรโล
แต่หัวมันคล้ายๆปลาจีน
ปลาลุยเขา
ใครกับปลาไหน
นอนอยู่นู่นนอนอยู่บ้าน
ปลาในอยู่ไหนปลาในอยู่ในลุงจันทร์
โดนจนได้อ่ะ
เฮ้ยละมวยแน่ตีเอง
เฮ้ยแต่จะว่ามูล
ได้คะแนนจะว่ามูลเตียนสงอ
แบ่งแปกเลยตัวเอากะมีเลยคือจัดเอากะมีแต่เอากะมีโอ้ยกี
เอามีนาติดหรอ
ไม่เอากะมีมวยไหนบอกไม่ได้มวยไหนอ่ะเอ้ยถ้าอันเป็นไตประมาณนะ
อยู่วันปรำประมวยอย่างตีตัว
เอ้ยไอ้ไม่ไปเก็บโอ้ยไทยเนาะ
จบ
จะเจนจะจูจะเจนจะจูแล้วนี่เนาะ
จับอะไรให้
อนาคตข้างหน้าเราจะได้กินปลา
เยอะ
เยอะ
เรียบร้อยให้นะ
เอ๊ะเอ๊ะเล่นทำไม
ล้างก็ยัง
เฮ้ยคนจงคนเจ
หมดแกหมดกระยงหมดไตรหมดมือเปื้อนเลยเองอ่ะ
กันบัดต้องใหญ่เซฟนะจะแช่น้ำแข็ง
ไทยอย่าพองไทย
นี่ลองไทยกินงดช่วงนี้บ่
อย่าพอง
อู้ได้มาเลยอะไรอยู่มือ
เยอะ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 
คนเจ็บตราอ๋อไม่จูจัง
เช็ดมือด้วยนะกรุณาเช็ดมือด้วยนะ
นี่เงี้ยเออดูดีๆเออ
ไอ้ว่าเลยอะไรมันจุด
รุดอ่ะรุดอ่ะ
โจะบ้านมอง
อืมคือติเสียบเออ
สัตว์
ว่ารีบลึกเออจ้า
ตู้เอ็มเยอะเลยตู้
กระ
เอออันชอบที่มาเยอะติด
ตู้เอ็มเยอะเลยตู้
ราโยใจเยเซย
ตัวมู
โยดักเรียน
เก่งเอ้ย
ตู้เอ็มเยอะเลยตู้
เล่นเนาะ
เพนเอ็มเยอะเลยเพนไปเจอเพนพี่ลิงอนุญาตให้เมียกินไหมเนี่ย
โอ้ตามสบาย
บิไตรโฮบแล้ว
อ๋อไม่เอานั้น
จะปิ้งเลยครับ เริ่มปิ้งแล้ว
เป็นตะแคบเป็นตะแคบ
อย่างเงี้ยจะโอ้ยทุก
สองวันนะบ้าง
ต้องจี้ล้างต้องจี้จี้อันนี้ปิ้งเอ้ยเต็มเต็มเลย
นี่มีกิ้งเวียเวียออบไตรนี่เองเมงไทยโยโตนา
ทีมกัดดอก
อังเลยหมดมัน ว่าอะไรหมดทุกอย่างพี่อ่ะ
ใส่ให้หมดเลยนะตู้นั่นปลาซิวอ้าวตัวนึงน่ะ
ไหน
นี่
น้องโยนยัง